สวัสดีครับ แนวทางหวยฮานอยของช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็ มาพบแฟนๆอีกครั้งครับ แนวทางหวยฮานอยมื้อนี้วันที่ 30 ตุลาคม 2564 นะครับ ก็คือเก่าครับคำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ครับเมื่อวานนี้ก็ เฮงๆปังๆครับ3ตัวแตกครับ น้อยปกติเป็นน้อยหลักนะครับ เขา3ตัว2ตัวครับ เจาะวิ่งรูดกับมาครับ เฮงๆปังๆครับนี่แหละครับเมื่อวานนี่ ให้3กับ5เนาะครับตัวเดียว3พิเศษมาวิ่งรูด5ปกติมา2ตัวกับมา3 5ครับ มาถึง3ถึง5ครับ3ตัวกับ6 3 5เลยครับ ถ้าผู้ใดเล่น6หางกับปังๆครับ ครับเมื่อนี้ให้เด่น8กับ3ครับ วิ่งรูด8 3ครับ ตัวเดียวครับ ตัวเดียวให้8ครับ ตัวเดียวให้8ครับ เบิ้ลครับเบิ้ลให้ นี่แหละครับ8833นี่แหละครับ เจาะครับ2ตัวเจาะ แนวทาง2ตัวเจาะ80 81 83 85 35 36 37 39ครับ แนวทาง3ตัวครับเมื่อวานนี่3ตัวแตกนะครับเมื่อวานนี่538 637 239 213 095ครับ ตัวกันครับ ตัวกันกับ0ครับ5090ครับ ตัวที่3กับมัก0แหละครับอีกตัวหนึ่งครับ5090นะครับ หวยก็มีเขามีหลุดครับเบื้องแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณ ใส่เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่า ฝันดีมีเลขมักอยู่ในใจมาตรงกันก็จัดครับถ้าบ่ตรงกันหรือบ่มักก็ กดเลื่อนกดผ่านไปได้เลยครับ ครับถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมเด้อครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆสวัสดีครับ